อ่ะถามเรื่องที่ผ่านมามีเรื่องอาจจะมีเรื่องกระทบจิตใจ
ค่ะ
เออ
จริงๆณตอนนั้นเรา
เป็นยังไงยังไงบ้าง
ตอน เอาตอน
ฝ่าฟัน
เจอ
นี้ก็ได้
กับมัน
สิ่งที่มันถาโถมเข้ามาแล้วรับมือกับมันยังไงอะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณไม่ว่าจะเป็นแบบคนรอบข้างนะคะหรือว่าจะเป็นแฟนคลับของติ๊นาหรือว่าจะเป็น ทุกฝ่ายเลยที่เข้าใจเราค่ะ
พอดราม่ามันถาโถมอะค่ะตัวติ๊นาเองแบบรับมือกับมันยังไงหรือว่าเศร้าไหมท้อไหมที่คนมาโจมตีเราว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้นก็ยอม
เอาจริงๆมันจะให้พูดว่าไม่เศร้าเลยมันก็ไม่ได้อ่ะมันก็รู้สึกแหละแต่แบบแค่บางคอมเมนต์อ่ะเราแค่รู้สึกแย่จริงๆอย่างเช่นที่เขาไปพาดพิงคุณพ่อคุณแม่เราเนาะคือแบบ อย่างเช่นแบบ เห็นข่าวไฟไหม้แล้วทำไม ไม่ตามพ่อแม่เราไปล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกแย่มากกับคอมเมนต์พวกเนี้ยค่ะ
อุ้ยอันนี้คือมันก็คนละเรื่องกันเลยเนาะ
ใช่เราก็อยากให้แยกแยะประเด็นตรงนี้ด้วยอะค่ะ
อันนี้เราถึงขั้นอย
พอตอนที่อ่านเจอคอมเมนต์เนี้ยตอนนั้นเรายังไงคะน้ำตา
ากฟ้องร้องเลยไหมหรือ
มีร้องไห้มีอะไรกับ
ก็ มันก็อ่านแล้วมันแบบมัน จิตใจมันแย่มากกว่าแบบแย่จริงๆอ่ะ
คิดอยากจะฟ้องร้องไหม
ค่ะ ฟ้องร้องอันนี้ก็ต้องดูอีกทีอะค่ะ
แสดงว่าก็แอบแคปไว้ ไหม
ก็มีบ้างค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นคอมเมนต์ที่หนักที่สุดที่เจอแล้วรู้สึก
ตอนนี้ยัง
ใช่ค่ะคอมเมนต์ที่หนักๆจริงๆมันจะเป็นเรื่องพ่อแม่มากกว่าที่เรารับไม่ได้เลยค่ะ
ว่า
พอตอนนั้นพอเราเจอตรงนี้เยอะๆแล้วติ๊นาคนรอบข้างแบบเตือนแบบให้เลือกที่จะหยุดรับตรงนี้ไหมหรือยังไงหมายถึงแบบไม่อ่านไม่อะไร
จริงๆ คนรอบข้างก็บอกว่าให้เราพักโซเชียลไปบ้างแบบให้ห่างๆไปบ้างเนี่ยค่ะ ก็พยายามเล่นน้อยลงแต่มันก็เป็นแบบพื้นที่ส่วนตัวของเรานะไม่ว่าจะเป็น IG Facebook เราก็ต้องโพสต์แบบ
ในงาน
งานโพสต์อะไรต่างๆเนาะเราก็ต้องเห็นแบบเราก็ต้อง refresh ดูบางทีมัน จะเรียกว่ามัน skip ข้ามไปมันก็ไม่ได้ซะทีเดียวอะค่ะ
จริงๆกับดราม่าที่เกิดขึ้นขออนุญาตถามกับน้องอิงฟ้าตอนนี้เราถือว่าเราเคลียร์หรือยังหรือว่ายังมีส่วนไหนที่รู้สึกว่ามัน
ยังค้างคากันอยู่
ยังค้างคาอยู่เลย
จริงๆมันก็ เราคุยกันเป็นเพื่อนตามปกติก็ติ๊นาก็ให้กำลังใจน้องตามปกติเลยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็มีส่งกำลังใจให้น้องบ้างเพราะน้องกำลังเตรียมตัวประกวด
ก็ส่งกำลังใจให้น้องบ้างอย่างล่าสุดใน IG ที่เขามีโหวตกันเนี่ยนะก็ให้กำลังใจน้องก็ไปกดไลค์ให้กำลังใจนะ
ร่วมโหวตไหม
เชียร์ไทยแลนด์
ร่วมโหวตด้วยไหม
ร่วมโหวตเชียร์ไทยแลนด์เขาให้แบบกดไลค์ให้คะแนนกันแล้วก็ไปไลค์ให้กำลังใจ
แสดงว่าเราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเราตรงนี้ว่า
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆมีโอกาสได้พูดคุยกันไหมคะหลังที่เกิดประเด็นกันหูแบบร้อนแรงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรื่องประเด็นเราไม่ได้ไปแตะตรงนั้นมากกว่าเป็นการให้กำลังใจ มากกว่าค่ะแบบเตีน่าแบบให้กำลังใจน้องนะในการแข่งขันเนี่ยค่ะ
ติ๊นาอยากบอกอะไรสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้เข้าใจหรือไม่ได้ดูอะไรทั้งหมดแล้วเราไปคิดว่าเราเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้มันเกิดเรื่องเกิดราวเราอยากจะพูดอะไรตรงนี้ให้เขาเข้าใจเลย
ก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจติ๊นานะคะแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ไม่เข้าใจด้วยจริงๆแล้วติ๊นาแบบ อยากจะให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ เข้าใจติ๊นาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีเลยค่ะ
แล้วอย่างทางผู้ใหญ่กับพี่ณวัฒน์นี่คือมีการเคลียร์ตกลงกันหรือยังครับ
อันนี้ติ๊นาไม่ขอพูดถึงดีกว่านะคะ
โอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยค่ะขอแค่นี้นะคะ
ได้